วิชาการงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้คุณครูมีบทเรียนที่น่าสนใจมาฝากค่ะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าและเครื่องประกอบการแต่งกายค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องผ้าและการตัดเย็บ การสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างบุคลิกภาพให้แก่ตนเองอย่างไร เอาละค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของความสำคัญของการดูแลรักษาเสื้อผ้า การถนอมเสื้อผ้าให้คงทนไม่เสื่อมสภาพง่าย มีอายุใช้งานยาวนาน ได้ใส่เสื้อผ้าที่สะอาดปราศจากคราบสกปรกกลิ่นไม่เหม็น ปลูกฝังนิสัยที่ดี เช่นการรักษาความสะอาดมีระเบียบวินัย ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น มีเงินเก็บเพิ่มขึ้น เกิดความมั่นใจในตนเอง เกิดความภาคภูมิใจที่ได้ดูแลเสื้อผ้าด้วยตนเอง ป้องกันไม่ให้เกิดโรคผิวหนัง เช่น ผิวหนังอักเสบจากเชื้อรา กลาก เกลื้อน เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูถึงหลักการดูแลรักษาเสื้อผ้า วิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ หนึ่ง การระวังเสื้อผ้าไม่ให้เปื้อนหรือสกปรก หรือถูกสิ่งของมีคมเกี่ยวจนขาด เสื้อผ้าเมื่อใช้เสร็จแล้วควรแขวนไว้ที่ไม้แขวนเสื้อ ห้ามแขวนไว้กับตะปูหรือตะขอค่ะ หากเสื้อผ้าเปื้อนสิ่งสกปรก ควรทำความสะอาดทันที วิธีซักผ้านะคะ ควรแยกผ้าสีและผ้าขาวก่อนซักค่ะ หรือแยกตามความสกปรก ผึ่งเสื้อผ้าที่เปียกเหงื่อให้แห้งในที่ลมโกรกก่อนใส่ลงตะกร้า การซักถุงเท้าทุกครั้งหลังใส่เพื่อป้องกันการเกิดโรคผิวหนัง การซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดให้เรียบร้อยก่อนนำมาซัก พับหรือแขวนเสื้อผ้าในตู้ที่ไม่มีความชื้นเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราและกลิ่นอับ ห้ามใส่ของหนักในกระเป๋าเสื้อเพราะอาจทำให้กระเป๋าเสื้อฉีกขาดได้ สำหรับผ้าที่ซักสะอาดแล้วต้องนำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทก่อนนำไปรีดค่ะ ค่ะทีนี้นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าเสื้อผ้าที่นักเรียนใส่จะมีสัญลักษณ์บางอย่างติดมากับแถบเสื้อผ้าด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่ติดมากับแถบเสื้อผ้านั้นหมายถึงอะไรนะคะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งลักษณะของรูปวงกลมจะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าสามารถซักแห้งได้นะคะ อันที่สองนะคะในจะบอกถึงเรื่องของการซักผ้านะคะ สัญลักษณ์ที่สามที่มีลักษณะเหมือนรูปเตารีด จะหมายถึงว่าลักษณะของการรีดผ้าควรใช้อุณหภูมิอย่างไรนะคะ ส่วนสัญลักษณ์ที่สี่ลักษณะของรูปคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นเรื่องของการอบค่ะและสัญลักษณ์สุดท้ายคือเรื่องของการฟอกนะคะ ให้นักเรียนสังเกตสัญลักษณ์เหล่านี้ในการที่เราจะทำความสะอาดหรือดูแลเสื้อผ้าค่ะ ค่ะ ทีนี้มาถึงการขจัดรอยเปื้อนต่างๆนะคะ สำหรับรอยเปื้อนสนิม วิธีการขจัดรอยเปื้อนสามารถทำได้โดยนำผ้าที่เปื้อนสนิมมาชุบน้ำให้เปียกค่ะ จากนั้นบีบมะนาวลงไปบนรอยเปื้อนแล้วทิ้งไว้สักพัก นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้า ส่วนรอยเปื้อนที่เกิดจากกาว ให้ใช้น้ำส้มสายชูเช็ดบริเวณที่เกิดรอยเปื้อน นำผ้าที่เปื้อนมาแช่ลงในน้ำเย็นทิ้งไว้สักพักค่ะ จึงนำไปซักให้สะอาดด้วยมือ หรือเครื่องซักผ้า การขจัดรอยเปื้อนที่เกิดจากชอล์กเขียนผ้านะคะ วิธีการง่ายๆค่ะ แช่ในน้ำสบู่อ่อนๆ ผสมสารซักฟอก ขยี้ตามแนวรอยเปื้อน นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้าค่ะ ส่วนรอยเปื้อนที่เกิดจากคราบเตารีดนั้น ให้เราทำวิธีดังนี้ค่ะ ผ่าครึ่งหัวหอม นำไปถูบริเวณที่เปื้อน ทิ้งไว้สักพักแล้วจึงล้างด้วยน้ำสะอาด นำไปซักให้สะอาดด้วยมือหรือเครื่องซักผ้าค่ะ ค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนวิธีการซักผ้านะคะ ขั้นตอนแรกก่อนซัก เราต้องสำรวจดูว่าในกระเป๋าเสื้อผ้าของเราเนี่ยมีสิ่งของใดอยู่ให้นำออกค่ะ เพราะว่าหากเราใส่ลงไปในเครื่องซักผ้า อาจจะเกิดการชำรุดขึ้นมาได้ ขั้นตอนต่อไปคือการคัดแยกค่ะ เราต้องแยกผ้าสีและผ้าขาวออกจากกัน แยกถุงเท้า เสื้อชั้นใน กางเกงชั้นในออก แล้วจึงแยกซักตามประเภทของผ้า สาม การแช่ผ้า ใช้น้ำเปล่าผสมสารซักฟอก แช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำผสมสารซักฟอกซึมเข้าไปเนื้อผ้าและใยผ้า เพื่อคลายความสกปรกออก สี่ ขยี้หรือแปรงผ้า การขยี้หรือแปรงผ้านะคะ ทำให้ทั่วบริเวณที่สกปรกมาก เช่น ปกคอเสื้อ โดยใช้สบู่ขจัดคราบหรือน้ำยาขจัดคราบทา แล้วขยี้หรือแปรงจนสะอาดค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ วิธีการซัก การซักด้วยมือค่ะ แปรงผ้าในบริเวณที่มีคราบสกปรกมากๆ แช่ผ้าทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จากนั้นจึงนำไปซักตามปกติ ส่วนการซักผ้าด้วยเครื่องซักผ้านั้นนะคะ ใส่สารซักฟอก เปิดเครื่อง เลือกโปรแกรมการซัก หากซักผ้าที่สกปรกมาก ให้ตั้งโปรแกรมแช่ผ้าทิ้งไว้ จะช่วยให้ผ้าสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการเลือกสารซักฟอกอย่างไรให้เหมาะกับการซักผ้า เราดูจาก หนึ่ง เส้นใยผ้าค่ะ สังเกตข้อมูลต่างๆที่ระบุบนบรรจุภัณฑ์ เช่น หากใช้ซักผ้าขาว บนบรรจุภัณฑ์จะระบุว่าสำหรับซักผ้าขาว สีของสารซักฟอก เลือกที่มีสีอ่อน เช่น ขาว หากมีสีอื่นผสมอยู่เมื่อละลายสารซักฟอกไม่หมด เม็ดสีที่ผสมอยู่จะทำให้ผ้าเกิดรอยคราบสีนั้นๆค่ะ วิธีซัก เลือกจากวิธีซักโดยสังเกตบนบรรจุภัณฑ์ เช่น รูปมือซัก ข้อความระบุว่าเป็นน้ำยาซักด้วยมือจะเหมาะสมกับการซักมือ เครื่องซักผ้า ดูว่าใช้เครื่องซักผ้าแบบใด หากใช้ฝาหน้าให้สังเกตบนบรรจุภัณฑ์ จะเป็นรูปเครื่องซักผ้าฝาหน้า คุณสมบัติสำคัญคือมีฟองน้อยค่ะ ส่วนประกอบ ไม่มีการเจือปนของสารอื่นๆในผลิตภัณฑ์ เช่น แป้ง ปูนขาว ซังข้าวโพดบด แม้จะมีราคาถูกแต่จะขาดคุณภาพ เม็ดสี ไม่มีส่วนผสมของเม็ดสี เช่น ฟ้า ส้ม เขียว เพราะจะละลายน้ำได้ช้า เมื่อสัมผัสกับผ้าสีอ่อนอาจทำให้ผ้าเกิดรอยด่างง่าย น้ำยาซักผ้า เป็นสารซักฟอกชนิดหนึ่งที่สะดวกต่อการใช้งาน ละลายน้ำได้ง่าย เมื่อนำไปใช้สารละลายจะซึมเข้าเส้นใยผ้าได้ดีกว่า กลิ่น ควรเลือกใช้แบบไม่มีกลิ่น เพราะกลิ่นของสารซักฟอกอาจจะตีกับกลิ่นของสารปรับผ้านุ่มหรือน้ำหอมได้ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนการตากผ้านะคะ ก่อนตากกลับผ้าทุกชิ้น กลับเอาด้านในออกด้านนอกจะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของสีผ้า เพื่อไม่ให้สีซีดจางจากความร้อนของแสงแดด บีบน้ำออก ในกรณีที่ซักด้วยมือค่ะ บีบน้ำออกจากผ้าก่อนตากแทนการบิด จะช่วยให้ผ้าไม่เกิดรอยยับ หรือเกิดรอยยับเส้นใยไม่เสื่อมสภาพ และไม่เสียรูปทรงได้ง่าย ตากผ้าสีควรตากในบริเวณที่โล่ง มีลมโกรก มีลมพัดผ่าน แสงแดดรำไร ไม่ควรตากบริเวณที่มีแสงแดดจัด เพราะจะทำให้ผ้าสีซีดเร็ว ตากผ้าขาว ควรตากในบริเวณที่โล่ง มีลมโกรก หรือมีลมพัดผ่าน แสงแดดรำไร ไม่ควรตากแดดนานเกินไป เพราะจะทำให้ผ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ตากบนราวตากผ้า ควรตากในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากเกินไป เพราะผ้าจะไม่แห้ง แห้งช้า และเกิดกลิ่นอับกระจายผ้าออกจากกัน ช่วยให้ผ้าแห้งเร็วขึ้น ใช้ไม้แขวนเสื้อ ใช้มือจัดทรงของเสื้อผ้าให้เรียบ โดยดึงเบาๆ เพื่อให้เกิดรอยยับน้อยที่สุด ไม่เสียรูปทรง และช่วยประหยัดเวลาในการรีด ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการรีดผ้า ขั้นตอนการรีดผ้าขั้นตอนแรกนะคะ หนึ่ง การกลับผ้า ควรกลับผ้าทุกชิ้นก่อนรีด ผ้าชนิดใดรีดด้านในแล้ว เรียบ ถึงด้านนอกให้รีดด้านใน จะช่วยให้เนื้อผ้าไม่สึกหรอ สีไม่ซีด ป้องกันการเกิดรอยมันตามแนวตะเข็บ ก่อนรีด เตรียมอุปกรณ์เช่น เตารีด ที่รองรีด ไม้แขวนเสื้อ รวมถึงเสื้อผ้าที่ต้องการพรมน้ำและม้วนทิ้งไว้ จะได้ไม่เสียเวลาขณะรีดค่ะ การปรับอุณหภูมิเตารีด ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับชนิดของผ้า เช่น ผ้าเนื้อหนาให้รีดด้วยความร้อนสูง ผ้าเนื้อปางปานกลาง ให้รีดด้วยความร้อนปานกลาง วิธีการรีด ถ้าเป็นเสื้อนะคะ ให้รีดปก แขน บ่า ตัวเสื้อ ด้านหน้า หลัง ส่วนกางเกง ให้รีดขอบเอว ถุงกระเป๋า ขาตัวกางเกงด้านหน้า ด้านหลัง กระโปรง ให้รีดซับใน รอยตะเข็บ ตัวกระโปรงด้านหน้าและด้านหลังค่ะ การเลือกเตารีดให้เหมาะสมกับผ้า เตารีดแห้ง เหมาะสำหรับผ้าใยธรรมชาติที่ต้องการความร้อนสูง เช่น ผ้าไหม ผ้าฝ้าย เตารีดไอน้ำ เหมาะสำหรับผ้าใยสังเคราะห์และผ้าที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เตารีดแบบทับ เหมาะสำหรับผ้าที่ต้องการรีดในบริเวณกว้าง และต้องการความรวดเร็วในการรีด เช่น ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน เครื่องพ่นผ้า เหมาะสำหรับแต่งรอยยับของผ้า นิยมมาใช้กับเสื้อสูท ค่ะ ทีนี้เรามาดูการจัดเก็บเสื้อผ้านะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้า หนึ่ง เราต้องแยกสีและประเภท คัดแยกสี ไล่ระดับสี และคัดแยกประเภทของเสื้อผ้า หากเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด ควรพับเก็บให้เรียบร้อย หากเป็นเสื้อผ้าที่จะต้องรีด เมื่อรีดเสร็จให้เก็บใส่ตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นวิธีการแขวน แขวนเสื้อผ้าด้วยไม้แขวนเสื้อพร้อมทั้งจัดทรงเสื้อให้เรียบร้อย แขวนกระโปรงโดยใช้ไม้หนีบหนีบที่ขอบกระโปรง หรือใช้ไม้แขวนสำหรับกระโปรง แขวนกางเกง พับไปกับไม้แขวนเสื้อ ห้ามใช้ไม้หนีบหนีบ เพราะจะทำให้เกิดรอยได้ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการจัดเก็บนะคะ เก็บให้พ้นจากแสงแดดเพื่อป้องกันสีซีดจางและใยผ้าแห้งกรอบ ตู้เสื้อผ้าควรมีลักษณะปิดทึบ ซึ่งจะช่วยป้องกันฝุ่นละอองได้ดี ไม่แขวนเสื้อผ้าจนแน่นตู้ เพราะจะทำให้เสื้อผ้าเสียรูปทรงได้ง่ายค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการดูแลรักษาเสื้อผ้า หนึ่ง สารซักฟอก ใช้สำหรับซักผ้า ทำความสะอาดผ้า มีทั้งชนิดผงและชนิดน้ำ สารปรับผ้านุ่ม ใช้เคลือบผ้าเพื่อลดความกระด้างและลดการดูดซึมของน้ำ สารฆ่าเชื้อโรค ใช้ทำความสะอาดเสื้อผ้า มีหลายชนิดเช่น น้ำมันสน สารฟอกขาว คลอรีน สารเพิ่มความขาว ใช้เพิ่มความสดใสให้กับผ้า ส่วนมากสารชนิดนี้จะถูกผสมอยู่ในสารซักฟอก สารตกแต่งผ้าให้แข็ง ใช้กับผ้าที่ต้องการความคงรูป เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม สารกำจัดรอยเปื้อน ใช้กำจัดรอยเปื้อน ต้องใช้อย่างระมัดระวังค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาจากบทเรียน การดูแลรักษาเสื้อผ้าให้สะอาด มีความจำเป็นเพราะเสื้อผ้ามีความสำคัญ สามารถบ่งบอกหรือสะท้อนบุคลิกภาพของผู้ที่สวมใส่ เช่น ช่วยให้เกิดความมั่นใจในตนเอง สร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็น เสริมสร้างบุคลิกภาพของตนให้ดูดี มีสุขอนามัยที่ดีปราศจากโรคผิวหนัง และเป็นที่ชื่นชอบของคนที่อยู่รอบข้างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำไปปฏิบัติที่บ้านนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ